เดี๋ยวขอทางให้รถผ่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอทางให้รถผ่านไปก่อนนะครับ
เอาละได้เห็นตลอดทั้ง เสื้อ ทั้งหมดนะ
มาถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็ ฝากความปรารถนาดีมาถึงเพื่อนข้าราชการตำรวจและพลังน้ำใจในการช่วยเหลือกันในวันนี้ แล้วก็
ทีมงานของตำรวจตระเวนชายแดนที่มาสนับสนุนการทำงาน ผู้บังคับบัญชาและทีมแม่บ้าน แล้วก็ทีมงานของชมรมพระเครื่อง ได้นำ นิ่งนิ่งนี่ก็อยู่นี่พอดีเข้าไฟให้พอดี
เราครับฝั่งนี้นะครับ ช่วย
ข้าวสารอาหารแห้งอาหารสดอาหารคาวอาหารหวาน โดยการนำของ ด้วยด้วยความ
หม้อใช่ไหมคะ
หม้อกับข้าวไม่
หม้อได้
หม้อหุงข้าวไป
ไม่ใช่ว่าต้องการจานชาม
โอ้ไม่ค่ะครู จะล้างยังไงแล้วล้างคืนวันวันอะไรอย่างเงี้ย
ลำบาก
ล้างคืนมาบ้างมันจะได้ไม่ได้ไม่
ของตำรวจกับฝ่ายปกครองนะครับ
ต้องรู้ว่าดูยังไงตรงนี้ต้องชี้แจง